สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาแชร์ไอเดียเมนูอาหารนะคะ เป็นเมนูไข่ค่ะ เป็นไข่ทอดผัดซอสพริกป่นนะคะ ทำออกมาแล้วรสชาติเข้มข้นอร่อยมากๆเลยค่ะ ทำก็ง่ายนะคะ วัตถุดิบก็น้อยค่ะ วิธีการทำและส่วนผสมมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมในส่วนของน้ำซอสกันก่อนค่ะ มาม่าจะปรุงด้วยน้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นใส่พริกป่นค่ะ จำนวนมากน้อย เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ จากนั้นมาม่าจะเติมซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ส่วนผสมมาม่าจะกะเอาเท่าๆกันอย่างละประมาณ1ช้อนนะคะ จากนั้นใส่ซอสปรุงรสค่ะ ตามด้วยซอสหอยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วคนส่วนผสมนะคะให้เข้ากันก่อนค่ะ จากนั้นขั้นตอนนี้มาม่าจะเติมน้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยก่อนค่ะ ในระหว่างขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆชิมรสชาติให้ถูกใจเลยนะคะ สำหรับมาม่า มาม่าชอบให้มีรสหวานนำนะคะ ก็จะเติมน้ำตาลทรายเพิ่มลงไปค่ะ จากนั้นเราจะเติมน้ำเพิ่มลงไปนะคะ เอากะปริมาณว่าให้สามารถเคลือบไข่ของเราได้ค่ะ จำนวนมากน้อยเนี่ยต้องแล้วแต่ปริมาณไข่ที่เพื่อนๆทำด้วยนะคะ จากนั้นตั้งกระทะให้ร้อนจัดก่อนค่ะ เราจึงใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ วิธีนี้จะช่วยทำให้ไข่ของเราไม่ติดกระทะค่ะ รอให้น้ำมันร้อนจัดแล้วก็ขั้นตอนนี้มาม่าจะใส่น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ เพื่อให้ไข่ของเราเนี่ยพองฟูแล้วก็กรอบค่ะ รอให้น้ำมันร้อนได้ที่ก่อนนะคะ จึงใส่ไข่ลงไปทอดค่ะ หลังจากใส่ไข่ลงแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องกลับด้านค่ะ ใช้ตะหลิวนะคะ วิทน้ำมันนะคะ ลงบนไข่ของเราแบบนี้ค่ะ รอให้ไข่ของเราเนี่ยร่อนนะคะ ไม่ติดกระทะ แล้วก็พองฟูกรอบเหลืองได้ที่แล้วค่ะ แล้วจึงตักขึ้นค่ะ หลังจากทอดไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เทน้ำมันออกค่ะ จะมีน้ำมันแค่เล็กน้อยที่ก้นกระทะนะคะ จากนั้นก็นำส่วนผสมของเราใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆผัดด้วยไฟกลางค่อนอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ มันข้นอย่างสม่ำเสมอค่ะ จนกว่าน้ำซอสของเราจะข้นเหนียวนะคะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไข่ของเรานะคะ ลงไปผัดด้วยกันเลยค่ะ ผัดจนตัวน้ำซอสนะคะ เคลือบไข่ของเรานะคะ ได้ประมาณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เมนูไข่ผัดซอสพริกป่นของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ รสชาตินะคะ เข้มข้นจัดจ้านมากๆเลยค่ะ วันไหนคิดเมนูไม่ออกนะคะ ลองเอาเมนูนี้ไปลองทำทานกันดูนะคะ รับรองว่าเพื่อนๆจะติดใจค่ะ มาม่าขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนถึงตอนนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุก Subscribe และทุกคอมเมนต์ที่เพื่อนๆมีให้กันด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันไปคลิปนี้ถ้าหากเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะคะ มาม่าก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกเมนูที่มาม่าจะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำในทุกๆวันค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ